ข้างหน้าเลย เป็นปลาช่อนไซส์ใหญ่ด้วย รุ่นนี้ไม่ต่ำกว่าโล6โล7นะ นี่ พูนนะ เรามาดูกันว่ากี่กิโลปลาช่อนยักษ์ตัวนี้1 2 3ป๊าบ นี่ครับพี่น้องครับ เห็นแต่ห้างมันครับนี่ รังชะโดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะกัดหญ้ามา ร่วมกัน กองกันอยู่เทิงเนี่ยครับ เนี่ยมันเอาปลานิลมากินอยู่เนี่ยครับพี่น้องครับ ปลานิลขาดครึ่งนะครับเนี่ย โอ้ยขึ้นหนานี่เลยครับพี่น้องครับโอ้โห ตัวใหญ่เลยครับ เอาข้างหน้าเลย โอ้โห ไม่อยู่ กินข้างหน้าเลย มาเอา ดึงไปมึง ปล่อยครับปล่อย ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ Roklankhankongขอรายงานตัวครับพี่น้องครับ <laughs> ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หนองหลวงนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เจาะจงว่าจะมาตีปลาหนองหลวงนะวันนี้จะเจาะจงไปตีปลาที่อ่างห้วยเมี่ยงนะครับบ้านร่องเปานะครับผมอำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงรายนะได้รับคำสั่งจากพี่ธรคนประมูลอ่างนะครับอ่างห้วยเมี่ยงว่า ให้ไปตีชะโดนะคอกชะโดนะฮะงดดราม่านะครับเพราะว่าเขาปล่อยปลาปล่อยลูกปลาพันปลานะครับเขาต้องการกำจัดชะโดออก นะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ไปกินลูกปลาที่เขาปล่อยนะครับเขาก็เลยโทรมาบอกผมนะครับพี่ธรโทรมาบอกผมว่าให้ไปเอาออกให้หน่อยนะก็เลยรับภารกิจนี้นะครับก่อนจะไปห้วยเมี่ยงนะครับผมก็เลยแวะอ่างเก็บน้ำหนองหลวง นะครับผมก็เลยตีปลาไปสักประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ เผอิญว่ามีตัวมากินนะครับก็เลยเอามาโชว์พี่น้องนะครับผม <laughs> เป็นปลาช่อนไซส์ใหญ่ด้วย รุ่นนี้ไม่ต่ำกว่าโล6โล7นะ นี่ พูนนะ โอ้โหพี่น้องครับเอาเข้าใกล้ๆแล้วนะไม่ใช่ยื่นออกมาอย่างนี้นะถ้ายื่นออกมาเนี่ยจะใหญ่เนี่ยนะครับนี่ ติดตัวละเนี่ยประมาณโล6โล7ครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะลองชั่งให้ดูนะครับพอดีเอาตาชั่งมานะครับ เดี๋ยวจะเอาเข้าถุงพลาสติก นะ จะลองชั่งดู อุ้ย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  ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับนี่ปลานะครับไม่มีอะไรข้างในถุงนะ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวถุงขาด ครับ 00นะเสร็จเรียบร้อย เรามาดูกันว่ากี่กิโลปลาช่อนยักษ์ตัวนี้1 2 3ปั๊บ บอกแล้วว่าโล6โล7จริงๆนี่ 1.63นะเกือบโล7โอ้โหถือว่ายักษ์อยู่นะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวลุยต่อเดี๋ยวไปเจอกันที่อ่างห้วยเมี่ยงกับการตีคอกชะโดครับ กว่าจะมาถึงอ่างก็4 โมงกว่าๆแล้วบ่าย4 โมงกว่าๆแล้วนะ4 โมงแรง นะครับนะสภาพไม้ก็นี่ครับน้ำลง ปกติน้ำจะขึ้นอยู่ปลายนะครับ ปลายไผ่เนี่ยประมาณเนี่ย นะครับเนาะ ลงประมาณ ถ่วมหัวคนพอแล้วครับ <laughs> จาก นะครับท่อเหล็กที่ดูดน้ำออกนะครับ แต่ก่อนไม่โผล่นี่โผล่ละ โอเคเดี๋ยวจะไปหาลูกคอข้างในครับข้างนอกบ่ออกมาละ มันเข้าไปข้างในหลบข้างในแล้วครับโอ้นี่ปลาขึ้นนี่สงสัยเป็นชะโดครับ นะครับ อยู่แถวนี้ คนมาตกปลากะ อยู่แถวนี้กันเต็มครับพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวพายเรือของข้างในครับพี่น้องครับ นู่นนะครับ ไปข้างในไปแอวข้างใน ตามล่าหาลูกคอกครับพี่น้องครับ ยังบ่เห็นครับ เข้ามาข้างในยังบ่เห็นเจ้าคอกเลยอะ พี่ทอดมันว่ามี3คอก4คอกเลยครับพี่น้อง ถ้ายังบ่เห็นเจ้าคอกเลยครับ อ๋อนี่ครับพี่น้องครับ เห็นแต่ห้างมันครับเนี่ย รังชะโดเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะกัดหญ้ามา ร่วมกัน กองกันอยู่เทิงเนี่ยครับ เนี่ย ครับประมาณนี้นะครับเนาะ เนี่ยคือรังชะโด คงจะบอยู่แล้วครับเนี่ยมันเอาปลานิลมากินอยู่เนี่ยครับพี่น้อง ปลานิลขาดครึ่งนะครับเนี่ย เห็นแต่ห้างมันบ่เห็นโตครับบ่เห็นลูกมันผอมนะครับเนาะ สงสัยพาลูกออกไปแล้วครับ ไป เดี๋ยวเราจะพายเรือไปหาเรื่อยๆนะครับเนาะ ลูกสงสัยเพิ่งออกได้ประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวต้องออกไปดูข้างนอกละ ปลายังครับขึ้นนานี่ จบแล้ว โอ้บอยู่ <laughs> ปลาครับพี่น้องครับมันลูกคอกนะครับ ไม่อยู่ สวบกุบเลย ไป ออกไปข้างนอกครับพี่น้องครับ หาตัวไม่เจอนะครับหาคอกไม่เจอ สงสัยต้องเอาไว้มือหน้าแล้วครับมือคำแล้ว นะครับเนาะ เดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันใหม่ค่อยมาตามหามันใหม่นะครับ คอกชะโดอยู่นี่
เดือน
นะ
หน้าเดือนอย่างเหรอ
สิ้นเดือนนี้ก็ว่าสิ้นเดือนหน้า
เดือนหน้ากับตุลา
ตุลาเนาะ
สิ้นเดือนตุลา
เนอะ
ปิด
สิ้นเดือนกันยากะ
ปิดสิ้นเดือนกันยา
สิ้นเดือนกันยาปิด
ปิด
เนาะ
1 เดือน
1 เดือน
1 เดือน
ครับ
ไปถึงปลายเดือนตุลา
ตุลาเปิด
เดี๋ยวแจ้งกันอีกที
โอเค
เนาะแต่มื้อนี้หาคอกชะโดบ่ได้
เพราะว่าปลากินช่วงนั้นพอดีเลยช่วงเปิด
ตึ้มได้กินจะดูนั่น
ที่ใส่แน่งอ่ะ ใส่อย่างเพื่อต้องไอ้แน่งตะข่ายเนาะ
ตะไคร้ตะไคร้ไข่
ตาข่าย
ตะขัดตะขัดตะไคร้
คือ
ทำไม
ปะวันนี้ปีพอพุ่น
เยอะเก็บมาหมดแล้ว
ขนาดผมนอนนี่
อ๋อลักไส้บ่
ลักไส้กะ
โอ
ขนาดผมน้อนนี่ยังใส่ได้นะ
คือถ้าอยากได้ไปเอาบ้านผู้ใหญ่บ้าน
บ้านผู้หลวง
โอ้พี่น้องครับ
ใจอยู่
เก็บไว้หมด
อัน
กับผมเนี่ย
บ่สมควรเฮ็ดนะครับเด้อ ครับท่านใดนะครับที่เข้ามาใส่แน่งทางเหนือเรียกเขาเรียกแน่งเนาะภาษากลางเรียกตาข่าย มาแอบใส่ตาข่ายนะครับ ถ้าเจอจับปรับแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ เนาะ แจ้งกันไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าหาเฮ็ดครับพี่น้องอย่าหาทำครับ <laughs> แนวไหนมันผิดกฎผิดเอียงเพิ่นน่ะอย่าไปเฮ็ดเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าเคยเจอแล้วพี่ทอนเคยเจออยู่เนาะ
สองรอบ
แต่ว่ายังไม่เอาเรื่องคือเตือนก่อน
แต่อนุโลมไปละนี่เที่ยวที่3
อ๋อ
แล้วก็
ยังมาอีกอยู่
แก้วหน่อย
วันเมื่อวานในเที่ยวที่3แล้วก็บอกว่าเอาให้ผู้ใหญ่บ้านไปแล้วบอกว่าถ้าอยากได้คืนก็ไปเอาที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
โอ้เอาแจ้งข่าวกันให้รู้ครับพี่น้องครับตามนี้เนาะครับเนาะ
ผมว่าอย่า
โอ้โหตัวเบอเริ่ม ขึ้นตัวเบอเริ่มเลย ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ขึ้นบุ๊บเลย จะได้ตัวไหม แค่นั้นแหละ ใหญ่โคตร ตัวนี้มี 4-5 โล อย่างต่ำ เจอ 4-5 โลแน่อย่างต่ำ ลุยป่า ลุยป่าไปเรื่อยๆ <laughs> ต้องล่ามันออก มา ฝั่งนี้ก็เห็นชัดหน่อย โอ้โหแม่มันอยู่นี่ นี่ อยู่ในป่านี่ แม่ไม่อยู่ใกล้ลูกเลย แม่อยู่ห่างลูก สับขาหลอก ชะโดสับขาหลอก ลูกขึ้นอีกที่หนึ่งแม่ขึ้นอีกที่หนึ่ง โอ้หายไปเลยครับพี่น้องครับ โอ้ของนี่ตัวใหญ่นะครับ มันเป็นหนองของหมู่บ้านนะครับเนาะ แต่เพิ่น ในอนาคตเพิ่นจะปล่อยป่าครับเพิ่นก็เลย อยากให้เอาชะโดออกนะครับเนาะ อุปสรรคอีกอย่างนึงก็คือลมนะครับ ผิวน้ำมันบ่เรียบนะครับเนาะ ทำให้การมอง หา ตัวลูกคอกเนี่ยยากมาก ตาต้องเร็วครับ แต่ตอนนี้ หาจังไดก็หาบ่พอครับพี่น้องครับ เสียดายครับไม้นี่มันผมบ่มีเรือนะครับเนาะ ถ้ามีเรือนี่เอ้ยไปรวดมึงสิไปใส่นำไป อันนี้บ่มีเรือครับต้องย่างตามฟังข้ามไปข้ามมาอยู่นี่หลายรอบแล้วครับ ขานย่างแล้ว ลุยน้ำ ลองลุยน้ำครับ มันจะลึกบ่ <laughs> ก็ลึกก็หมดสิทธิ์ ถ้าไม่ลึกก็ได้ เพื่อ ลึกตัวนี้ไหม ข้างหน้านี้เลย ข้างหน้าเลยครับพี่น้อง โอ้โห อยู่หน้านี่ครับพี่น้องครับ ตีบ่ได้ ต้องรอให้มันออกไปไกลๆ ก่อนครับ เจอคอกแบบระยะประชิดมากเลยครับ แต่ตอนนี้หายไปแล้วนะครับ สงสัยพาลูกเข้าป่าเนี่ยครับ ป่าข้างหน้านี่ บ่ได้ครับ สงสัยต้องขึ้นไปเบิ่งมันที่สูงครับ ถึงจะเห็นมันนะครับเนาะ นี่ครับ อยู่ในป่านี่แหละ อยู่ในป่านี่แหละ มันจะทะลุออกไหนแค่นั้นแหละ นี่ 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 ยำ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 ในป่านี่ เดี๋ยวย่างไปดัก ดักหน้ามันเลย เจอกันที่โล่งๆ หน่อย อื้อหือ ไปโผล่นู่น <laughs> มันตามยากครับพี่น้องครับ จริงๆ แล้วผมเป็นคนที่ยอมอิหยังยากๆ นะครับ แต่ต้องยกให้คอกนี้เลยนะครับ เพราะว่าที่ซ่อนมันเยอะนะครับ เป็นป่าด้วย อุปสรรคก็คือป่าแล้วก็ลมนะ ถ้ามีเรือคงจะง่ายกว่านี้ครับ ในย่างตีตามฝั่งนะครับ ข้ามไปข้ามมา ข้ามไปข้ามมาอยู่นี่ประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วครับ ยากบ่ยาก <laughs> เบิ่งเวลาเอาโลด <laughs> โอ้ย สุดท้ายก็มุดเข้าป่านะครับ เมื่อย เหนื่อยมากกับการตามคอกนี้ เอา โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปห้วยเมี่ยงกันต่อนะครับ คงจะมีผลงานมาฝากพี่น้องอยู่ที่บ่ เนี่ยครับ บางทีการตีคอกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่ง่ายเสมอไปนะ ไม่ใช่ว่าเห็นคอกแล้ว โอ้ ได้ตัว ได้ตัว ไม่ใช่นะครับ ยาก บางทีก็ยากเอาการเหมือนกันนะครับ ขึ้น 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 ขึ้นเหรอ โอ้ยต้องขึ้นก่อนครับพี่น้องครับมันหาขอกบ่พอครับ ฝนก็ตกลงมา ยังหนักเลยบัดนี้ พุ่นน่ะโอ้ ช่างเถอะดอกฝนนี่ กำลังจะตามลูกคอกครับพี่น้องครับ แม่มันก็โอเคครับตัวใหญ่อยู่ครับ ไปทางไหนล่ะพวกนี้ มันอาศัยฝนครับหลบเลย อ้าวหลบฝนนะครับ What? What the หลุดไปได้ยังไงครับนี่ ขนาดปล่อยกันสวะแล้วนะครับเนาะ บ่ยอมกัดนะ โอ้มืดฝนมาแล้วครับพี่น้องครับปลาก็บ่ยอมกัดจักเทื่อนะครับเนาะ ฝนนะครับพี่น้องมืดฝนมาแล้วเอ้ย มืดคักมืดแน่พี่น้องเอ้ย ปลาบ่ยอมกัดครับ กัดเทื่อเดียวสงสัยมันหลาบแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย ฝนก็ได้จนบ่เป็นใจ สงสัยต้องเว้นมือครับพี่น้องครับ มือหนาค่อยมาใหม่ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย สวดซ่าสวดซ่ามาแล้ว โอ้ยขึ้นหน้านี่เลยครับพี่น้องครับโอ้โห ตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห มันสิบกัดหำเขาสบอ ใกล้คักแท้โอ้ต่างคนต่างสะดุ้งกันครับตกใจกัน โอ้ยนอป่าพี่บ้า ฝนก็ได้ เอ้ย หาขวเอ้ย ฝนไอ้ฝน หาขว ฝนคงจะบ่อยู่แล้วล่ะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ 4 โมงแลงกว่าแล้ว เกือบ 5 โมงแลงละนะครับ คงจะเป็นทริปหน้านะครับ มาแก้มือกันใหม่ ทริปนี้ก็คงจะหลบฝนแล้วก็เก็บของกลับบ้านนะครับเนาะ ฝนตอนแรกเนี่ยมันตกโดนนะครับ คงจะบ่หยุดละ เสียดายมากครับ เสียดายนะครับ หลายๆ โอกาสที่มีโอกาสได้ตีคอกนะครับผม ทั้งหนองพุ่นหนองพี้นะครับ ที่ห้วยเมี่ยงด้วยนะครับ กัดไปทีนึงแต่ไม่ได้ตัว เอ้า ไม่เป็นไรครับผมเนาะ เอาไว้แก้มือดีกว่านะครับ แมตช์หน้าเจอกันใหม่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในคลิปนี้นะครับ ฝากแชร์ฝากไลค์นะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยการซับสไครบ์ของช่องรอกลั่นคันโก่งด้วย แมตช์หน้าเจอกันใหม่ แก้มือกันใหม่ครับพี่น้องครับ แมตช์นี้ล่ำลากันไปก่อน ออกหมายทุกครั้ง ขอให้ทุกท่านรอกลั่นคันโก่งทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม ฝนตกแล้ว <laughs> See you ไปแล้วครับพี่น้องครับ